ค่ะดูนะคะท่านผู้ชมเราหว่านเมล็ดต้นกล้าของกะเพราค่ะ หว่านทิ้งไว้นะคะ เกิดดีมากเลย นี่อันนี้ต้นกะเพรานะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปปลูกค่ะ เพราะว่าเรา หว่านไว้มันก็เกิดเต็มเลยนะคะกะเพรา ค่ะ เดี๋ยวถอนต้นกล้าไปปลูกเนาะ ค่ะ ปลูก ต้นแข็งแรงมากนะคะ เห็นไหมต้นอวบต้นอัว แข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวจะถอนเอาไปปลูกมันทีเกิดดีมากนะคะกะเพรา เกิดง่ายค่ะ หว่านง่ายนะคะ เดี๋ยวหาต้นอวบๆหน่อย ถอนเลย ถอนเอาอวบๆนะคะ ถอนไปอย่างนี้เลย กะเพรา บางทีเราปลูกไว้หนึ่งต้นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอเขา เกิด แล้วทีนี้ เขาเป็นดอกเขาก็ร่วงลงเขาก็เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ปลูกกะเพราครั้งเดียวได้กินตลอดปีเลย ยาวมากค่ะกะเพราเนี่ยปลูกง่ายนะคะ
ใครว่ากะเพราปลูกยากปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกง่ายมาก กะเพรา ผัดกะเพรา ขายได้นะคะผัดกะเพรากะเพรานี้เรา นี่ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเอาต้นกล้าของกระเพราเดี๋ยวไปเอาตรงนู้นดีกว่าอบอวบอัว นี่ เนี่ยต้นใหญ่ๆอวบ เยอะพอสมควรเลยนะคะนนรู้สึกว่าจะเป็น20 30นั่นแหละ30ต้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนค่ะวันนี้ค่ะ
อาอิงสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกกะเพรากับอาอิงจ้า เดี๋ยวพามาดูต้นกล้ากะเพราก่อนนะคะ วันนี้ได้ต้นกล้ากะเพราเยอะเลยค่ะ เพราะว่าพี่สาวพี่เพชรนะคะหว่านเมล็ดได้เยอะเลยหว่านต้นกล้าได้เยอะเลยค่ะ พี่เพชรก็ปลูกเยอะมากเลย เพื่อที่จะเก็บขายนะคะ กะเพรานี้เราก็เป็นผักสวนครัวชนิดหนึ่งนะคะปลูกกินค่ะ เหลือกินก็แบ่งก็ตัดขายได้นะคะ วันนี้หญิงก็จะมาปลูกกะเพราค่ะ เนี่ยเห็นปลูกพริกเนี่ย ใบใหญ่ใบสวยมากๆเลยนะคะหญิงก็เลยคิดว่าน่าจะปลูกกะเพราได้ดีมากๆเลยค่ะ น่าจะเป็นต้นใหญ่ ยอดสวยนะคะ เห็นไหม ค่ะพริกของไอหญิงปลูกค่ะได้ลง สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้หญิงก็เลยอยากมาปลูกกะเพรา ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะเนี่ยมันจะเป็นบริเวณโซนตรงนี้ค่ะเนี่ยอิงก็จะปลูกกะเพราไว้ข้างๆพริกนะคะอ๋อตรงนี้หนึ่งแถวนะคะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งแถวค่ะ บริเวณนู่นค่ะนะคะสวนตรงนี้ค่ะเป็นสวนใต้ สวนยางพารานะคะ ก็จะมีความร่มเย็น มากทีเดียวค่ะอิงก็เลยจะมาปลูกมาดายหญ้าเพิ่มอีกนะคะ ว่าจะปลูกผักสวนครัวย้ายที่จากสวนหลังบ้านมาปลูกแถวนี้บ้างนะคะ ก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยก็ได้เอามะพร้าวมาปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาปลูกอันนี้เป็นมะพร้าวธรรมดาค่ะ กำลังจะ ซื้อมะพร้าวหอมมาปลูกอยู่นะ เห็นสวยดี อันนี้เป็นมะพร้าวเราเหลือกินนะคะ เพราะว่าเขาแตกหน่อพอดีค่ะ ก็เลยมาปักชำไว้ค่ะ ก็เลยเนี่ย เห็นสวยดีนะคะเนี่ย ทีนี้นะคะ การที่ ไอหญิงวันนี้จะใส่ในรองก้นหลุมนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักไว้ตรงนี้ก็ดีมากๆเลย นี่ทำปุ๋ยหมักไว้นะคะจะไปรองก้นหลุม ไปปลูกกะเพราค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็จับตัวรองพื้นค่ะ ปุ๋ย633นะคะปลานิลทองแล้วก็15 15สุดเสมอเสมอนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกะเพรากันเลยนะคะ ปลูกกะเพรากับไออิงค่ะนี่เดี๋ยวมาเอาปุ๋ยหมักตรงนี้แหละ
ทำเป็นขุมๆก็ได้นะคะ เป็นหลุมๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำเป็นแปลงก็ได้นะคะปลูกกะเพราค่ะ ปลูกเป็นจุดๆก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่มากนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าต้นกะเพราเขา ต้นกล้าเล็กอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังนะคะ
นิดหน่อยนะคะ เราลองก้นหลุมด้วย ปุ๋ย เคมีผสมอินทรีย์นิดนึงค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ เพื่อตรงฐานล่างให้เขาเป็นดินร่วนซุยนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อที่เวลาเขาติดแล้วเขาก็จะพร้อมที่จะงามเลยนะคะ ถ้าเราทำสูตรนี้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่มากค่ะ
ง่ายๆดีค่ะ ก็เลยต้องชอบ
ใช้เสียมก็ได้ใช้จอบก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ไอ้หญิงชอบเสียม เพราะว่ามันขุดได้ลึกดีค่ะ พรวนดินได้ดีมากเลยเสียมเล็กๆเนี่ย ขายได้ค่ะกะเพรานะคะ บังเอิญโชคดีค่ะไอ้หญิงมีพี่สาวไปตลาดทุกวันค่ะ และเป็นความโชคดีของไอ้หญิงนะคะ โอ้โห งามแล้วนะคะกะเพราของอาอิ๋งค่ะ ปลูกกะเพราครั้งนี้ด้วยกันค่ะ พาท่านผู้ชมมาปลูกกะเพราด้วยกันค่ะกะเพรานี้ก็มีประโยชน์นะคะ แก้ขับลม นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปเลยนะคะ ครั้งนี้ก็ปลูกเยอะพอสมควรนะคะ กะว่าจะเหลือกินนั่นแหละค่ะ จะเหลือกิน ขายไปด้วยนะคะ ค่ะ นี่เลย สวยมากๆ นี่ ปลูกวันแรกก็สดชื่นก็สวยแล้วนะคะ สวยไปพร้อมๆกับต้นพริกเลยค่ะ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ พาท่านผู้ชมชมไปด้วยกันค่ะ ติดลูกแล้วนะคะ ติดดอกลูกแล้วนะคะ ลูกแดงแล้วค่ะ เห็นปลูกพริกนะสวยดี ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็เลยเอากะเพรามาปลูกด้วยกันค่ะ เพื่อที่ ดูแลบำรุงรดน้ำไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ค่ะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องหญิง YouTube ค่ะ วันนี้หญิงลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ